ลองปืนครับ นู่นครับ เป้า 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 เป้าตรงนู้นครับ เห็นไหมครับ ขวดน้ำเล็กๆ โอ้ มือสั่น มือสั่น ระยะประมาณ 15 เมตร แป๊บนึงนะครับ ถ่ายมือเดียวครับ โอ้ย ไม่เอาขาตั้งกล้องมา เห็นไหมครับ เห็นเป้าไหมครับ พลาดครับ พลาด ดูเป้าครับ ถ่ายมือเดียวครับ มือมันจะสั่นๆหน่อย โอ้โห ทะลุ ทะลุเลยครับ ลูกปืนหาย ทะลุเลย ปืน PVC แรงดันแก๊สครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ มาทดลองก่อน